รู้จักสองกลไก การทำงานของแก๊สเอทิลีนที่ทำให้ผลผลิตเพิ่ม เพื่อนๆมีใครบ้างคะที่เป็นสวนยางที่จะใกล้จะโค่นแล้ว คิดว่าอีกสักสองสามปีจะโค่นแต่ว่าก็กรีดยางยากเหลือเกินกรีดยางหน้าร่างหมดไปแล้ว กรีดยางหน้าสูงก็แล้วแล้วจะทำอย่างไรก่อนที่จะโค่นอยากจะได้ผลผลิตเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ได้เต็มที่หรือบางคนที่มีสวนยางที่อายุสิบห้าปีขึ้นไปแต่หน้ากรีดยางเสียหายเนื่องจากว่าคนกรีดยางค่ะไปกรีดยางเป็นแผลเต็มไปหมดเลย ไปตัดเยื่อเจริญทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างเปลือกขึ้นมาใหม่ได้เพื่อจะกรีดยางอีกรอบอันนี้ค่ะทำให้อายุการกรีดยางสั้นก็เลยอยากจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตอยากจะได้ผลผลิตน้ำยางมากเหมือนเดิมทำอย่างไรอันนี้ก็สามารถที่จะใช้แก๊สเอทิลีนได้ค่ะตรงนี้เพื่อนๆมาฟังนะคะว่าในการใช้แก๊สเอทิลีนนะคะมันจะมีสองกลไกค่ะที่จะมาช่วยเพิ่มผลผลิตยางให้สูงขึ้นกลไกแรกเกี่ยวข้องกับการสร้างน้ำยางค่ะเพราะว่าแก๊สเอทิลีนนะคะเขาเหมือนกับเป็นพลังงานย่อยๆค่ะเป็นพลังงานที่ ที่จะไปช่วยทำให้ไปขับเคลื่อนทำให้วัตถุดิบก็คือน้ำตาลซูโครสที่ได้จากการสังเคราะห์แสงแล้วเคลื่อนย้ายมาเก็บไว้ในเซลล์ต่างๆของต้นยางไม่ว่าส่วนของเปลือกส่วนของเนื้อไม้นะคะอยู่เก็บสะสมไว้อย่างนั้นนะคะสองทำให้สายงานการผลิตนำเอาวัตถุดิบมา มาสร้างในกระบวนการต่างๆจนกระทั่งได้น้ำยางขึ้นมาค่ะนี่แหละค่ะพอน้ำยางมากก็มีโอกาสได้ผลผลิต มากขึ้นนะคะ และอันที่สองคือเกี่ยวข้องกับการไหลของน้ำยางแก๊สเอทิลีนนะคะเขาจะเป็นตัวหนึ่งที่จะเพิ่มแรงดันในท่อน้ำยางโดยที่เขาไปดึงน้ำจากเซลล์ข้างเคียงค่ะมาช่วยนะคะก็จะทำให้น้ำยางไหลได้ดีค่ะเหมือนกับเรา เหมือนกับน้ำในสายยางนะคะถ้าเรามีมอเตอร์สักหน่อยหนึ่ง เป็นแรงดันให้น้ำยางหรือน้ำออกมาเยอะค่ะนี่ค่ะเป็นส่วนหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้น้ำยางไหลนานก็คือการรักษาเสถียรภาพของน้ำยางไม่ให้ส่วนที่เป็นอนุภาคที่เรียกว่ารูทอยอนุภาครูทอยมาจากน้ำยางในน้ำยางจะมีสองส่วนก็คือมีส่วนที่เป็นอนุภาพยางที่เราเรียกว่าปริมาณน้ำยางแห้งอันนี้จะมีประจุลบนะคะแล้วก็ในน้ำเซรั่มในน้ำเซรั่มจะมีอนุภาครูทอยนี่แหละค่ะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้น้ำยางอุดตันไว ในอนุภาครูทอยนะคะเขาก็จะเป็นเซลล์ทั่วไปถ้าผนังเซลล์เขาแตกไวนะคะภายในรูทอยก็จะมีส่วนที่เรียกว่าน้ำบีเซรั่มค่ะตรงนี้จะมีประจุบวกถ้าประจุบวกออกมาคิดดูสิคะว่าประจุบวกกับประจุลบมารวมกันก็จะทำให้เขาจับตัวกันและทำให้น้ำยางหยุดไหลไวอันนี้ก็ทำให้ผลผลิตน้อยเอทิลีนจะมาช่วยตรงนี้จะช่วยมารักษาไม่ให้ผนังเซลล์ของรูทอยแตกไว เราจะเห็นว่าน้ำยางไหลตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงวันอีกวันหนึ่งมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงค่ะตรงนี้อันนี้คือสองกลไกที่จะทำให้ผลผลิตยางสูงขึ้นและเกี่ยวข้องกับการสร้างน้ำยาง และก็กลไกเกี่ยวข้องกับการไหลของน้ำยางค่ะ เห็นไหมคะ ความรู้ดีๆตรงนี้ ถ้าใครเห็นว่าความรู้ดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดนะคะ และถ้าใครอยากจะรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม ในคอร์สนี้ครูพิศมัยจะสอนวิธีการสร้างรายได้ คือควบคุมการกรีดยาง เราจะกรีดยางอย่างไรดีที่จะไม่ทำให้หน้ายางเราเสียหาย และกรีดยางอย่างไรให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และได้กรีดยางได้ระยะเวลานานค่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจสามารถที่ไปหน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือว่าที่ข้อความ บอกว่าสนใจนะคะแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่มาฟังในคลิปนี้ค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าลองผิดลองถูกเลยค่ะ